โอเคครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีการอัปเดตสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงระดับ Legend นะครับ ก็สามารถซื้อได้ในร้านค้าสำรวจศิลานะครับ ตอนนี้ ร้านค้าอื่นยังไม่มีนะครับ ก็สำหรับร้านค้าปัจจุบันตอนนี้นะครับ โอ้โหเกมหน่วงมาก ก็มีแพ็คคีรัสนี่จะเป็นกุญแจนะครับ กุญแจเงินกุญแจทองนะครับ ก็ถ้าซื้อครบ 10 กล่องก็จะได้ เขาให้เลือกนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดดูนะครับ เป็น อันนี้เป็นผงอัพหินหยาบนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ดูเลยครับว่าเกมหน่วงขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เกมเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ถ้าขาดกุญแจเงินก็สบายหน่อยนะครับ ได้2ดอกนะครับ ถ้าขาดกุญแจทองก็ได้1ดอกนะครับ กุญแจเงินใช้ 75 เศษ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะจำผิดหรือไม่ถูก ก็ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยครับ ก็กุญแจทองใช้ 150 นะครับ ก็สำหรับผมก็อย่างที่เห็นครับ กุญแจเงิน 8 อันครับ ไม่รู้จะใช้ทำอะไรครับ เพราะเปิดหมดแล้ว ก็ อย่างที่เห็นครับ ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ หรือถ้าใครรีบก็ซื้อเลยก็ได้ครับ ก็ สัตว์เลี้ยง <coughs> สัตว์เลี้ยงระดับ Legend ใหม่นะครับ ที่เข้ามา skill เป็นการโจมตีธาตุนะครับ ก็รู้สึกว่าจะยังไม่เข้านะครับ นี่ครับ ยังไม่เข้าคู่มือนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูเซิร์ฟข้างนอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไป Google Translate ให้ดูนะครับ โอเคครับ ตัดไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ระหว่างรอโหลดเข้าเกมนะครับ ก็เกมช่วงนี้มีปัญหา ก็ตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์เป็น Poco X3 Pro นะครับ ก็สรรพคุณก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ก็อันนี้ผมพามาดูเซิร์ฟนอกนะครับ ว่าต่างจากเซิร์ฟไทยยังไงนะครับ โอ้ มีการอัปเดตด้วย ผมจะให้ดูความลื่นนะครับ ระบบแล้วก็ การติดต่อของผู้ดูแลนะครับ แล้วก็กิจกรรมด้วยนะครับ ระหว่างรอเข้าเกมนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีปัญหาอยู่เติมเงินไม่เข้านะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านมาวันที่ 5 แล้วครับ ยังไม่ได้คืนเลยครับ ก็สำหรับคนที่จะเติมเงินก็ นะครับ คิดดีๆนะครับ ถ้ามีปัญหาขึ้นมานี่บอกเลยแก้นานมาก ก็เหตุผลที่ผมไม่เล่นเซิร์ฟนี้หรอกครับ ก็ไอ้นี่ครับ มันเติมตังค์ยากครับ ต้องสั่งบัตรจากเว็บของ ต่างประเทศเสร็จแล้วใช้บัตรในเติมนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันเป็นภาษาจีนด้วยนะครับ ก็เลยแบบไม่ค่อย อะไรเท่าไหร่นะครับ เรื่องภาษาผมไม่ซีเรียสนะครับ ก็ เป็นระบบเติมมากกว่านะครับ ก็สำหรับคนจะมาเล่นก็ต้องมี QQ หรือ WeChat นะครับ ก็ถ้าใครสมัครได้ก็สามารถเล่นได้นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ก็ skill นะครับ เดี๋ยวแปล Google Translate ให้นะครับ ผมแปลภาษาจีนไม่ออกนะครับ โอเคครับ ก็ Google แปลมา อัตราการแปลงธาตุเพิ่มขึ้น 10% เพิ่มความเสียหายธาตุอีก 10% นะครับ ก็ เพิ่ม เอฟเฟกต์คงอยู่ 2 turn นะครับ skill กดใช้งานนะครับ ก็ทำให้ธาตุแรงขึ้น 10% แล้วก็เพิ่มความเสียหายอีก 10% นะครับ ก็ skill ติดตัวนะครับ เพิ่มความเร็วของ unit ที่เป็นพันธมิตรภายในระยะ 700 ตารางนะครับ แล้วก็ 700 ช่องนะครับ เพิ่มขึ้น 7% นะครับ แล้วก็ลดความเร็วของศัตรูภายในระยะ 700 เหมือนกันนะครับ ลดศัตรู 10 1 แต่เพิ่มให้เรา 7% นะครับ ทั้งเรานะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้ แบบของเราใช้เสร็จแล้วให้เพื่อนใช้อีกนะครับ มันไม่เพิ่มนะครับ มันไม่ทับกันนะครับ โอเคนะครับ ผมพามาดูร้านค้าของเขานะครับ ก็จะเป็นกล่อง ชิ้นส่วนอาวุธบ้าง ชิ้นส่วนปีกบ้างนะครับ นี่ครับ ดูระบบความลื่นของเขาครับ นี่ครับ ดูครับ ดูครับ ต่างจากเซิร์ฟไทยขนาดไหนครับ ก็อีกอนาคตน่าจะมีระบบ แยกสุ่มของ rare กับของอันนี้ ก็ถ้าเป็นสีม่วงใช้ ticket ก็คือได้อันนี้เลยนะครับ ได้ชิ้นส่วนเป็นของสีม่วงเลยนะครับ ก็ระดับธรรมดาก็ยังมีอยู่นะครับ สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันนะครับ ก็จะได้เป็น นี่เลยนะครับ ถ้าได้เป็นเศษก็เป็นเศษนะ ถ้าได้เป็น ตัวก็ได้เป็นตัวเลยนะครับ ก็ระบบ rune มี rune ใหม่เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ไว้ค่อยพาไปชมทีหลังนะครับ นี่ครับ นี่ครับในร้านค้าของเขานะครับ อันนี้เป็น ร้าน ดันธาตุนะครับ ก็จะมีนี่ครับนก มีมังกร มีเฟรี่เนี่ยครับ ก็สามารถซื้อได้สูงสุด 4 ชิ้นต่อวันนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ มีกุญแจทองบ้าง ก็ อันนี้เป็นร้านเล่นทั่วไปนะครับ ที่เก็บสะสมแต้ม พวกกล่องพวกนี้เป็นสัตว์ขี่นะครับ จะเป็นพวกแพนด้า เป็นพวกอันนี้นะครับ จะ สุ่มนะครับ มีโอกาสได้นะครับ 1% 1 ชิ้น 32% ได้ทองได้อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมสุ่มแพนด้าให้ดูนะครับ เอาสัก ลองดูทีละกล่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็น damage เป็นสีเป็นสีนะครับ อันนี้เป็นร้านค้าแรงนะครับ นี่ครับ มีอันนี้มาขายปืนลูน่า อันนี้ ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูสักตานะครับ สำหรับอาวุธที่ผมจะเอาไปใช้ก็ ต้นไม้นะครับ อาวุธที่ยังไม่เข้าอีกเยอะเลยนะครับ ได้ข่าวมาวงในว่า สัตว์ตัวนี้จะเข้านะครับ สัตว์ขี่ตัวนี้จะเข้า หมาป่าเหล็กเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะครับ ตีบอท ตีบอท ตัดมาตอนเจอคนเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เจอบอทแล้วนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ พลังก็ ตกไปเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ยิงบอทยังไม่ตายเลยครับ ก็ความสามารถอาวุธนี้อย่างที่เห็นนะครับ สร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ แก่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ฮิวเรา ต่อไม้ขึ้นแล้วครับ เทิร์นต่อไปเราจะได้ฮิวนะครับ ก็น่าจะตายครับ นี่ครับ ฮิวเพื่อนได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู skill ultimate นะครับ บอกเลยว่าอาวุธนี้เกรียนมากเลยนะครับ นี่ครับพลังธาตุ เพิ่มพลังธาตุเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับ
可怕的法老王来喽！
ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกตานะครับว่า ยิงธรรมดากับกดใช้งานมันต่างกันยังไงนะครับ ธาตุพลังธาตุเพิ่มขึ้นอีก 10% มันต่างกันขนาดไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปลองเซิร์ฟไทยให้ดูด้วยเลยนะครับ โอ้ยเจอเลยเนี่ย ก็บอทเนาะ โอเคนะครับ ยิงธรรมดา อูติดขี้ไม่นับ นับก็ได้อะ 1,800 โอเค เรายิงตัวข้างบนดีกว่าเนาะ มันติดเขี้ย ไม่ได้ เนี่ยครับ แรงขึ้นมา 3,000 เลยนะครับ ก็ใช้พลังงานเยอะอยู่นะครับ ใช้ 40 เลยนะครับ ใช้ stamina 40 เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นระบบ ปีกนะครับ น่าจะเข้าอีกเร็วๆนี้ ถ้าเซิร์ฟเราอัปเดตนะครับ โอ้ 1,900 เพิ่มอีก 3,000 เกาะโคตรหนาครับทุกคน
下把你轰得稀巴烂！
อาวุธชิ้นนี้ แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวสีเนี่ยรู้สึก ราชินีเฟรรี่หรือเปล่า ก็ฮิตอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับ เขาใช้กันเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค เสียหายวงกว้างนะครับทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมา เปรียบเทียบระหว่าง ธาตุ ถ้าเพิ่มธาตุแล้วมันจะแรงขึ้นจริงไหม ตอนนี้ก็ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ระบบสุ่ม เดี๋ยวพามาดูอีเวนต์สักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ ดูความลื่นนี่สิ วอลเลอร์พาร์ท ว้าว อู้หีบเลือกอาวุธ อู้มีจอยด้วย เอาละครับ แต่เติมเงินยากไปหน่อย ก็แจกชุดแพนด้า ฟรีๆเลยนะครับ นี่ <laughs> เราก็ได้มาเยอะเลยนะครับ สัญญากษัตริย์ อันนี้สำหรับ VIP นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม EP 2 ด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ